มาจากงานที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า จะชวนมารู้จักรถใหม่ในงานนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคำแนะนำว่าถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะซื้อรถสักคัน จากงานนี้เนี่ยควรจะพิจารณาอย่างไรบ้าง เพราะว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจาก บรรณาธิการสื่อดิจิทัล ในเครือบริษัทสื่อสากล คุณวิทวินไตรพิษหรือว่าบก.นัทตอนนี้บก.นัทอยู่กับเราแล้วใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาร่วมรายการแล้วก็มาให้ความรู้มาให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ พี่ขออนุญาตเรียกบก.นัทแล้วกันนะคะ
อ๋อได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
บก. นัทค่ะ คุณคุณวิทวินนะคะ คุณวิทวินค่ะ เป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับ
ปีนี้ค่ะ ภาพรวมค่ารถต่างๆ ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า เป็นยังไงบ้าง เขาแข่งกันดูเดือดแค่ไหนคะ
โอ้โหปีนี้ดุเดือดตั้งแต่ ค่ายแรกที่เปิดแล้วครับก็คือปีนี้ต้องยอมรับว่า รถเนี่ยเอ่อมีการแข่งขันที่สูงมากก่อนเข้าก่อนเข้าช่วงงานแล้วโดยเฉพาะรถไฟฟ้าจากประเทศจีนนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็มีการคาดการณ์ว่า ปีนี้เนี่ยจะมีหมัดเด็ดของรถค่ายจีนเยอะมากนะครับแล้วก็มีรถที่เปิดตัวใหม่ด้วย โดยเฉพาะครั้งแรกที่เปิดตัวอย่างเครือจีลี่อย่างเงี้ยครับที่มีรถ อ่ารุ่นที่สองที่เอามาจำหน่ายในบ้านเราอย่าง Geely อี เอ็กซ์ ทู นะครับหลายคนก็ ก็เล็งอยู่ว่ามันเป็นรถขนาดเล็กและขับเคลื่อนล้อหลังด้วยนะครับทีนี้ คนก็รออยู่ว่าจะเปิดราคามาเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเปิดมาแพงเนี่ยอาจจะ อาจจะสู้เจ้าตลาดไม่ได้ปรากฏว่าเปิดตัวมาในราคาพิเศษ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โหสามแสนเก้า
เริ่มต้นโอ้โห ใช่ครับ
โอ้โห
ทีนี้ทีนี้ก็เลยลำบากเลย ทีนี้ค่ายอื่นอาจจะต้องลบนะครับแล้วก็ทำโปรโมชั่นใหม่เพื่อที่จะแข่งขันกันได้อะไรประมาณนี้ก็
เออ ก็
ดูเดียวสมควรนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของ pricing นะแข่งกันในเรื่องของ
ใช่
ราคาค่อนข้างสูงสำหรับรถจากค่ายประเทศจีน
ครับ
แล้ว
ครับ
ค่ายญี่ปุ่น ยุโรปเป็นยังไงบ้างคะอะไรน่าจับตา
อ่า ค่ายญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็เดิมเนี่ยเขาจะเราก็รู้อยู่แล้วว่าญี่ปุ่นอาจจะไม่ตื่นตัวกับรถไฟฟ้านักถึงแม้ว่าเขาจะเริ่มมีรถไฟฟ้ามาก่อนด้วยด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกับว่าโลกเนี้ยต้องการรถไฟฟ้าคือเทรนรถ อี วี มันมา
ค่ะ
ปีนี้ก็มีรถเปิดตัวรถไฟฟ้าหลายรุ่นเลยนะครับที่เป็นเจ้าตลาดโดยเฉพาะโตโยต้านะครับโตโยต้าปีนี้เปิดรถไฟฟ้า เอ่อทั้งรถไฟฟ้าและรถไฮบริด มากมายก็เริ่มตั้งแต่ต้นปีเนี่ยโตโยต้าเขาเปิดเอ่อโตโยต้า เอที ที่เป็นตัวไฮบริดนะครับก็คือเป็นตัวเป็นตัวรถไฮบริดของเขาที่ทำอัตราประหยัดน้ำมันได้กว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตร โอ้โห เยอะมากๆ แล้วก็เพิ่งจะเปิดตัวไปก็คือ สอง รุ่นก็คือเป็น Toyota Bravo กับ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ตัว Minor Change นะครับที่มีการปรับปรุงหลายอย่างเลย แต่ว่าราคาถูกลงนะครับ ไม่กล้าตั้งแพงแล้วตอนนี้
นะคะ
นะครับ ก็มีตัวเลือกเยอะครับ
ตัวเลือกเยอะเห็นว่ามีของ Mazda ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาด้าตอนนี้ตอนแรกก็นึกว่าจะเอามาโชว์เฉยๆปรากฏว่าวันนี้เดินผ่าน
ขายขายด้วยจองเปิดจองในงาน
ขายด้วยเปิดจองด้วยใช่ครับก็เป็นรถที่สวยมากๆผมเคยได้เห็นตัวจริงที่ประเทศจีนเปิดตัวครั้งแรกในจีนไปเมื่อประมาณเอ่อถ้าเป็นตัวที่เอามาบ้านเราเนี่ยเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยที่จีนก็จะมีตัวที่เป็น เอส ยู วี ด้วยสวยทั้งภายนอกภายในมาสด้าดีมากครับซึ่งวันนี้ตอนที่เราคุยกันเนี่ยมาสด้ายังไม่ได้ประกาศราคา ก็เพราะว่ารอบสื่อมวลชนยังไม่ถึงน่าจะประมาณ
ประเมิน อ่า
น่าจะประมาณหลังจบเนี้ยน่าจะบอกราคาได้
บก บกนัดเนี่ยอยู่ในแวดวงยานยนต์พอจะคาดเดาได้ไหมว่าราคาน่าจะ
ราคาใช่ไหมครับ
ใช่ประมาณประมาณ
เอ่อ ผมคาดเดาว่าถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยอืมเขามีข้อดีของญี่ปุ่นเนี่ยคือมี เอ่อมี service เยอะเป็นรถที่มั่นใจได้ฉะนั้นเขาจะตั้งราคาถูกไม่ได้ นะครับแต่ว่าก็จะตั้งแพงไม่ได้อีกเพราะว่ารถไฟฟ้าจากประเทศจีนก็ก็ทำราคามาค้ำอยู่แต่ผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งล้าน
เออ
up อาจจะหนึ่งล้านกลางๆถ้าถ้าทำได้นะครับหนึ่งหนึ่งล้านคือจะไม่เกินสองล้านแน่นอน
อ่า
สำหรับรถไฟฟ้าของมาสด้าอันนี้คือส่วนตัวผมนะ
อ่า
<laughs> ครับ
อ่าเอาเป็นว่าประเมินจากบกนัดละกันนะคะ
<laughs> จะจริงไม่จริงไม่รู้
ท
ครับ
ีนี้แล้วรถสันดาปล่ะคะยังไงบ้างสันดาปไฮบริดต่างๆเนี่ยเป็นยังไงน่าสนใจ
รถสันดาปอ่ารถสันดาปเนี่ยถ้ารถสันดาปล้วนนะครับก็อาจจะมีเฉพาะ segment ที่เขาทำตลาดได้ดีอยู่แล้วเช่น รถที่เป็นเอ่อรถกระบะรถปิกอัพอย่างเงี้ย แล้วก็รถ เอส ยู วี บางรุ่นที่ไฮบริดไปแล้วอย่างเช่นของ G Great Wall Motor อย่างเงี้ยที่พอมาทำรถอ่าเอาเครื่องยนต์สันดาปไปใส่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็เลยขายดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็พูดง่ายๆคือรถสันดาปก็ยังขายได้ดีอยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ทุก segment แหละเพราะว่าบาง segment เนี่ยผมว่าจะขายคนนิยมรถไฮบริดมากกว่าอย่างเช่นรถเก๋ง นะครับ
อืม
รถ เอส ยู วี เอ่อเพราะว่าตอนนี้ระบบไฮบริดเนี่ยมันมันเข้าถึงกับคนไทยเยอะขึ้นคือในรุ่นล่างก็คือเป็นรุ่นเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นยี่ห้ออะไรก็จะมีรถไฮบริดอยู่ด้วยแล้วนะครับในรุ่นเริ่มต้นเลย ก็ก็พูดง่ายๆคือรถไฮบริดเนี่ยก็ยังไปได้ดีอยู่ นะครับ
อ่า
สำหรับคนที่ไม่อยากเป็นรถไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ ก็ลองไฮบริดก่อนแล้วกันนะคะ
ก็คุ้นเคย ใช่
อ่า
ใช่ครับแล้วก็จะติดใจด้วยเพราะว่าไม่ต้องเติมไฟอาจจะ เอ่อชีวิตอาจจะไม่ได้ ไม่ได้มีภาระไม่ได้แบบว่างช้าหรือว่าอะไรเงี้ยครับใช้ชีวิตปกติก็อาจจะถูกใจนะครับ
ค่ะทีนี้กลับไปที่ อี วี ค่ะ เอ่อ หลายคนอาจอยากจะทราบว่าโอเคเรารู้จัก
ครับ
อี วี มาสักระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
พอมาถึงปีนี้เนี่ยค่ะ มีอะไรที่อยากบอกบ้างว่าเอ้ย อี วี เขาพัฒนาไปอีกนะ
อ่า
ขั้นหนึ่งแล้ว ค่ะ
โอเคครับ คือ อี วี เนี่ยถือว่าผมถือว่าเป็นก้าวกระโดด มากๆของของการที่คนไทยได้รับรู้หรือว่าได้สัมผัส เมื่อประมาณสองปีก่อนเนี่ยรถ อี วี ที่เข้ามาในไทยเนี่ยก็จะเป็นรถแบบ รถเล็กๆคือวัสดุก็อาจจะไม่ได้ดีนักนะครับวิ่งก็อาจจะวิ่งได้เอ่อไม่เร็วนักอาจจะเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ระยะทางก็ไม่ไม่ไม่ไกลมากแล้วก็ราคาก็อยู่ในเลนส์ประมาณหลายเกินห้าแสนเอางี้ดีกว่า
ค่ะ อืม
พอหลังจากนั้นหนึ่งปีเทคโนโลยีมาใหม่อีกก็ทำให้ อี วี เนี่ย จากราคาเดิมห้าแสนแต่รถจะดีขึ้น สามารถวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็ชาร์จได้เร็วขึ้นพอกระเถิบมาอีกปีหนึ่งคราวนี้วิ่งได้ไกลขึ้นอีก
ค่ะ
นะครับชาร์จได้เร็วขึ้นอีกแล้วก็วัสดุต่างๆแล้วก็คุณภาพระบบความปลอดภัยก็ใส่เข้ามาเยอะคือพูดง่ายๆคือรถไฟฟ้าผ่านไปสักสองสามปีมันเห็นการพัฒนา คือถ้าเทียบกับคันเดิมที่เมื่อสามปีที่แล้วนี่คือเหมือนรถคนละยุคเลยทั้งๆที่มันก็แค่สามปีสำหรับรถทั่วไปสามปีนี้เราอาจจะรู้สึกว่ารถเรายังใหม่อยู่เลยนึกออกไหมแต่สำหรับ
อืม ใช่ใช่
อี วี เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเทคโนโลยีเรา ไม่เหมือนกับรุ่นใหม่แล้วทั้งๆที่ราคาซื้อวันนี้ราคาถูกกว่าเมื่อสามปีที่แล้วอีกนะถูกกว่าเยอะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้เนี่ยมันมากกว่า
ก็เหมือนว่าคือว่ามีพัฒนาไปแล้วแต่ราคานี่สวนทางกันคือราคาลงแต่เทคโนโลยีสูงขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วก็มันมีให้เลือกเทคโนโลยีหลายสองแบบคือแบบทั่วไปก็คือราคาประมาณห้าแสนหรือไม่เกินล้านเนี่ยก็จะได้รถที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกันและระยะการวิ่งก็ใกล้เคียงกันแล้วก็รถไฟฟ้าจากจีนเนี่ยก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มพรีเมียม
โอ้
มันก็จะใช้เทคโนโลยีแปดร้อยโวลต์ชาร์จทีหนึ่งเนี่ย แป๊บเดียวเต็มทั้งทั้งที่ความจุเยอะมากแล้วก็วิ่งทีหนึ่งก็เกินหกร้อยกิโลหกร้อยเจ็ดร้อยกิโลทำได้ในยุคนี้นะครับทั้งทั้งที่ราคา ไม่ได้แพงกว่ามากราคาก็อยู่ล้านต้นๆอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ระยะทางวิ่งมากกว่าชาร์จได้เร็วกว่าอะไรเงี้ยครับ
ระยะระยะทางวิ่งก็ได้ได้ได้ไกลขึ้นนะคะ
ก็คือแยกชัดเจนเลย ไกลกว่า ใช่ครับ
แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยก็ไม่ต้องรอนานแล้วชาร์จแป๊บหนึ่งก็เต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าคือถ้าจะได้แบบนี้เนี่ยก็ต้องจ่ายหลักล้านใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ ที่จะต้องต้องซื้อเทคโนโลยีพวกนี้แต่ว่าเทคโนโลยีใหม่เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะหลายล้านเลยตอนนี้ราคามันก็อยู่ประมาณล้านกว่าๆก็ได้เทคโนโลยีพวกนี้แล้วนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ประมาณนั้นครับ
ค่ะทีนี้คือ ใน อี วี นอกจากว่า ชาร์จเร็วขึ้นแล้วก็วิ่งได้ไกลขึ้นแล้วก็พวกเขาเรียกอะไรเอ่อ
ครับ
charge station ต่างๆเนี่ยก็เยอะขึ้น
ครับ
ตอนนี้เนาะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ใช่ครับแต่ว่าเอ่อ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะก็ ก็อาจจะไม่ได้ ดีเท่ากับน้ำมันคืออาจจะไม่ได้สะดวกเหมือนเราเติมน้ำมัน
อ๋อ
ยังไงซะรถที่คนที่เขาใช้ อี วี เนี่ยควรจะชาร์จที่บ้านเป็นหลัก อยู่ดีนะครับ อืมประมาณนั้น
เอ๊ะแล้วอย่างใน E- อย่างใน อี วี เนี่ยค่ะแบบมีระบบอะไรอีกไหมคะอย่างเช่นระบบช่วยขับหรือระบบอะไรที่มันเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปจากเดิมอะค่ะมีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เอ่อจริงๆเทคโนโลยีของการช่วยขับของรถในบ้านเราเนี่ยมันมีข้อจำกัดเรื่องกฎหมายหลายอย่างด้วย
อ๋อ
ไอ้ผมยกตัวอย่างอย่างเทสลาเทสลาหรือว่าในประเทศจีนเนี่ยมันจะมี LiDAR มันจะคำนวณเป็นเป็นมวลเป็นคือปกติเราจะเป็นเซ็นเซอร์แล้วก็มีเรดาร์ประมวลระยะยิงไปและสะท้อนกลับ
อ่า อืม
แต่ว่า
อืม
ในยุคใหม่เนี่ยมันจะมีเป็น LiDAR มันจะวิเคราะห์เป็นคล้ายๆสามมิติเลยซึ่ง ระบบพวกนี้มันยังไม่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ก็ทางบริษัทรถเขาบอกว่าเงื่อนไขหรือว่าเอ่อเงื่อนไข ระบบของกฎหมายหรือระบบพื้นฐานของถนนบ้านเรายังไม่รองรับระบบพวกนี้ นะครับก็เลยยังไม่มีระบบที่มันล้ำที่สุดมาแต่ว่าเอ่ออย่างรถรถที่ประเทศจีนเนี่ยก็มีรุ่นล่าสุดอย่างสมมุติว่าเรา เอ่อเราอย่างอวตารอย่างอวตารศูนย์เจ็ดที่เพิ่งเปิดตัวไป นะครับ ในประเทศจีนก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อประมาณกลางปีนี่เองเพียงแต่ว่าในประเทศจีนเขาจะมีระบบ ช่วยเหลือการขับนู่นนี่นั่นแต่ว่าในบ้านเราเนี่ยถูกลดทอนระบบนี้ไปฉะนั้นระบบการช่วยเหลือการขับก็ยังคงเป็นระบบพื้นฐานอย่างที่เราเรามีอยู่แต่ทางที่มันทำได้แต่ว่ามันมันยังไม่ครอบคลุมในบ้านเรานะครับอย่างเทสลาอย่างเงี้ยมันจะมีระบบที่
อ๋อ ค่ะ
ขับอัตโนมัตินึกออกไหมครับแต่ว่าในในประเทศประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่รองรับประมาณนั้น
อืมอืมค่ะ
นะครับประมาณนั้นแต่ว่าทำได้แหละในโลกนี้ครับ
อืมค่ะและณประเด็นตอนนี้ก็คือว่า ถ้าจะซื้อรถในตอนนี้ถ้าเป็น อี วี นะคะก็คือว่าได้ได้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นในราคาที่ต่ำลงจากปีที่แล้วด้วยซ้ำไปเนาะอ๋ออันนี้ก็เรียกว่าจูงใจเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังรายการเนี่ยเอ่ออยากจะซื้อรถในงาน
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
Motor Expo สองพันยี่สิบห้า สักคันเนี่ยควรจะดูอะไรบ้างนะที่จะแบบโอเคเอาแบบคุ้มสุดๆเนี่ยค่ะ
<laughs> คุ้มสุดคุ้มสุดแน่นอนต้องมาต้องมาที่งานครับต้องมาที่งาน Motor Expo เพราะว่าในในงานเนี่ยมันเขาเขามีรถหลายรุ่นให้เปรียบเทียบ
ค่ะ
แล้วก็บางคนเนี่ย พอเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเราเราไปพูดกันหน้ารถเลยมันมันจะได้แบบได้อะไรที่พิเศษกว่า
อืม
หนึ่งเลยคือเขามีโปรโมชั่นแข่งกันนะครับ เราสามารถเลือกได้อยู่แล้ว เราบอกอุ้ยเพิ่งไปดูคันนู้นมาคล้ายๆกันเลยแต่ว่าเขามีนู่นนี่ให้แถมที่ชาร์จอะไรเงี้ยที่นี่ไม่แถมต้องซื้อเพิ่ม จะมีอะไรให้ไหม ผมเชื่อว่าที่นี่มีอะไรพิเศษมากกว่านั้นนะครับ ก็ก็น่าจะต้องมาที่งานนี้ถึงจะมีโปรโมชั่นที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะแล้วก็สามารถที่จะดูแล้วก็เปรียบเทียบได้เลยนะคะ
<laughs> ครับ
อ่าเปรียบเทียบ
ถูกต้องแล้วก็สามารถทดลองขับได้เลยด้วย
ทดลองขับได้ด้วยเลยเหรอคะ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
คือในงานในงาน Motor Expo นะครับ ก็จะมีหลังด้านหลังให้ลองทดลองขับสั้นๆนะครับ ระยะสั้นๆ เพื่อจะทดลอง feeling ของรถ handling ของรถเบาๆว่ามันโอเคมันนุ่มแค่ไหนพวงมาลัยเบาไหมภายในให้ความเงียบขนาดไหน เวลามันเคลื่อนตัวอะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ
เป็นคร่าวๆ เราจะได้ตัดสินใจได้บางทีแบบไปกันห้าคนอย่างเงี้ยไปนั่งสองคันเปรียบเทียบไปก็รู้อยู่แล้ว ว่าคันไหนให้ความรู้สึกดีกว่ากัน อะไรประมาณนั้นส่วนถ้าเกิดว่าอยากจะลองทางไกล
โอ้
อันนี้ก็เดี๋ยวทางเซลล์เขาอาจจะนัดกันไปที่โชว์รูมแล้วก็ไปลองกันอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นครับ
หรือว่าถ้าอยากจะดูอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยถ้าจะไปดูในช่องของทางบกนัทนะคะ
ครับ
ดูได้ช่องทางไหนบ้างคะเผื่อ
ก็ดูที่
ไม่หมดค่ะ
ครับ คือหลักๆเลยผมดู Motor Expo ของเรา ทางเว็บไซต์ก็ได้ครับ ทางเพจ
ค่ะ
Motor Expo Thailand นะครับ Motor Expo เอ่อ International Motor Expo Thailand เนี่ยก็ก็จะมีข้อมูลทุกอย่างอยู่ในเว็บไซต์ในเพจ แล้วก็จะมี Auto Info ด้วยครับ เป็นเป็นเอ่อเป็นแบรนด์หรือว่าเป็นเพจในเครือของออนไลน์ของบริษัทสื่อสากลนั่นก็จะมีข้อมูลทุกอย่างเหมือนกันครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้ก็คือว่าคลิปต่างๆที่บกนัท
ประมาณนั้น
ได้ผลิตออกไปเนี่ยตอนนี้ก็คือออนอยู่บนโซเชียลแล้วใช่ไหม
ครับผม อ่าใช่ครับ on เรียบร้อยแล้วครับ on โซเชียลแล้วครับ
เอ่อก็เข้าไปติดตามกันได้นะตามช่องทาง
ก็ ครับผม
เมื่อสักครู่ที่ให้มาเนี่ยนะคะก็จะได้เติมเต็มจากที่เล่าให้ฟังในรายการด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าค่ะ
แต่ว่าสำคัญที่สุดเลย ถ้าเกิดมีเวลาอยากให้มาดูด้วยตัวเองครับ เพราะว่าปีนี้โหแข่งขันกันดุเดือดสำหรับคนที่อยากจะซื้อรถอยู่แล้ว อันเนี้ยตอบโจทย์มากนะครับ แต่สำหรับคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยแหมอาจจะรู้สึกอื้อหือซื้อเร็วไป
ค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรเปลี่ยนใหม่ได้ครับ
ค่ะได้ค่ะนะคะก็ขอบคุณบกนัทนะคะที่มาให้ข้อมูลให้ความรู้แล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังนะคะ
ครับผม
สำหรับเรื่องของรถยนต์ในตลาดรถยนต์นะ Product รถยนต์ในปีนี้นะคะแล้วก็ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก็จัดที่ Challenger Impact เมืองทองธานีงานมีไปจนถึงวันที่สิบธันวาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับสิบธันวาครับ
อ่า ได้มีเวลาอยู่โอเควันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
ครับ ขอบคุณมากมากครับ ครับ